จะได้ไม่ล้นถนนเกินไปรถเขาจะได้ สัญจรได้สะดวกนะ เรามารวมๆกันตรงนี้ก่อน นะที่จะพาพี่น้องไปชมนะชมสวนโคกพอเพียงสวนป่านาบุญสามเนี่ยไม่ใช่ให้ไปดูความสมบูรณ์ทั้งหมดหรอกนะให้ดูทั้งไอ้ตัวที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ <laughs> คือบางอย่างเราก็ทำได้สมบูรณ์ลงตัวดีนะใบไม้เขาย่อยดีพืชก็จะงามนะแต่บางอย่างเราก็ยังทำไม่ทันหรือมันยังย่อยไม่ทันมันก็ยังไม่งามนักก็ไม่เป็นไรก็เห็นทั้งสองอันนี่คือความจริงของชีวิตถ้างามไปหมดเลยนะมันของปลอมนะถ้างามบ้างไม่งามบ้างนี่ของจริงนะของจริงนะ <laughs> อ่าเพราะว่าเราเองก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำอย่างเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าต้องมีหลายหน้างานแต่ถึงกระนั้นเราก็แบ่งเวลาทำเท่าที่เรามีเวลาทำนะจะพาพี่น้องเดินรอบและส่วนหนึ่งที่จะพาเดินรอบไปนี้พี่น้องก็จะเห็นเส้นทางนี้อาจจะเห็นแบบนี้ นะไม่นานนักอาจจะไม่มีโอกาสเห็นมันอีก ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไปนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไปนะแต่มันอาจจะเป็นอะไรไปนะอ่าอ่ามันอาจจะสวยกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นซีเมนต์ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นซีเมนต์อ่าเป็นอาเทปูนอ่ามันจะกลายเป็นปูนไม่นานเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปูนที่เราจะเดินได้คล่องตัวกว่านี้อ่าไม่นานมันจะกลายเป็นปูนแล้วสามารถเดินเร็วได้สามารถเอารถเข้าออกได้สะดวกนะเพื่อทำกสิกรรมได้สะดวกนะอ่ะไปเดินมาเดินมาเรื่อยๆสองข้างทางนะพี่น้องก็จะเห็นนะเราทำโคกพอเพียงไว้นะ อ่าตรงไหนที่ปุ๋ยเจริญงอกงามดีมันก็งามดีนะเออเนี่ยต้นอ่าต้นงามก็งามดีเหมือนกันนะเห็นไหมไอ้ไอ้มะเขือเนี่ยก็สูงเชียว นะมันก็เจริญงอกงามดีบางส่วนที่ปุ๋ยมันยังมันยังย่อยได้ไม่ดีมันก็อ่ายังไม่งามนะแต่ภาพรวมเราอย่างภาพรวมก็เลี้ยงชีวิตพวกเราได้นะอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้นะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษนะอ่าเดินมาเรื่อยๆเราจะดูการปลูกรูปรอยการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษกันอ่าอันนี้ต้นอันนี้เขาเรียกว่าหูปลาช่อนนะเนี่ยหูปลาช่อนหรือว่าอ่าอะไรนะลิ้นปีผักลิ้นปีนะหูปลาช่อนอ่าอันนี้ชมพู่นะมีคนรู้นะมีคนดูแล้วรู้ว่าเป็นต้นชมพู่อ่า อ่าส่วนดาวดอยกับอ่อมแซบแบบเพียบ เอออันนี้นี่มีคนถามว่ามันต้นอะไรนะเนี่ยลูกอะไรเนี่ย จะว่ามะนาวจะว่ามะกรูดจะว่าอะไรมันก็ มา ใครรู้ต้นอะไรนะ
มะกรูด
ฮะ
มะกรูด
มะกรูดยักษ์เหรอฮะ ฮะ
มะกรูดยักษ์
ใครใครรู้ชื่อมันมั่ง อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังตัดสินไม่ถูกว่ามันต้นอะไร
นี่ไม้ก็ทำเป็นส้มต้มยำได้
อ่า จะเหมือนมะนาวเหมือนมะกรูดเหมือนส้มโอ
เขาเรียกมะนาวควายหรือเปล่าครับ
อ่ะ อ่าแต่แต่แต่กินได้แน่นอนแต่ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกันอ่าอาจารย์ก็ตอบไม่ถูกต้องไปถาม Google ดู
ผิวมันตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเหมือนมะกรูดอาจารย์
อ่า อ่า
ไม่รู้เลย
อืม
มะนาวควาย
แต่กินได้แน่นอนรู้อยู่กินได้ ฮะมันเหมือนอะไรลุงมัน
ไม่ใช่มะกรูด
ไม่ใช่มะกรูดอ่า
ก็กินถูกลิ้น
ไม่ใช่มะกรูดต้องเป็นมะนาวแน่ๆเลย
จะกลายพันธุ์ครับ
มะนาว
อาจจะกลายพันธุ์
มะนาวชนิดหนึ่ง <laughs> หรือว่าเป็นส้มชนิดหนึ่ง ส้มซ่าเหรอ ส้มซ่าใช่ไหมนี่เขารู้อ๋ออันนี้เขาส้มซ่า เออเป็นไปได้เป็นไปได้ เอออาจารย์เคยถามเขาอยู่อาจารย์ก็ไม่รู้จักเขาว่าส้มซ่าส้มซ่าเขาว่า <laughs> อ้าวอ้าวไปถามไปถาม เอ ไอ ดูระวังถูก เอ ไอ หลอก <laughs> อ่า
ดินดีค่ะดินดี
อ่ายอดกฐินรสดี ใช่ใช่ใช่ ยอดกฐินก็รสดีอ่ะรสชาติดี อ้าวนะสองข้างทางก็อาชมเอานะนี่เราก็จะพยายามปลูกผสมผสานกันไปนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ตรงวางอิฐนี่ระวังนะตรงนี้ที่เรามาวางตรงนี้เพราะเราจะเทปูนนั่นแหละนะ ตรงนี้เป็นจุดลุ่มที่สุดเละที่สุดก็เลยวางอิฐแล้วเดี๋ยวก็จะเทปูนละ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้เรามาระวังเอานะใครเดินข้ามมาก็ อ่าตรงนี้อ่ามันจะคูคาคูคาอ้าวเรามาระวังเอานะ อ่า ต้องต้องพาพี่น้องมาดูก่อนที่จะไม่เห็นมันอีกนะอ่าไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไปนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรไป <laughs> ไม่นานเราจะเทปูนนะไม่นานเราจะเทเททางมาดูรุ่นประวัติศาสตร์นะรุ่นประวัติศาสตร์เดี๋ยวต้องเจออะไรยากๆหน่อย อ่าหมดแล้วหมดเลยนะต้องพาเดินก่อน อ่าต้องพาเดิน อ่าต้องพาเดินชมก่อน เนี่ย อาจารย์สบายใจเพราะว่าเวลาเราต้องการอาหารก็เดินมาข้างทางนี่ก็เพียบแล้ว เจ็บป่วยเราก็เดินมาข้างทางนี่แหละนะมาดูสมุนไพรที่เรา กินได้นะ อ่า อ่าแล้วก็ดูโคกพอเพียงไปทำเสร็จบ้างยังไม่เสร็จบ้างนะก็สะสมอินทรีย์วัตถุไป นะ อ่าวันนี้ได้เดินรอบสวน อ่าได้กำลัง <laughs> อ่า
กำลังได้ความรู้
อ่า อ่า อ่านี่เดินรอบสวนนะ อ่า เนี่ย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 พี่น้องดูต้นกล้วยนะโอ้โหเนี่ยลูกมาดูสิ นี่โอ้ดูเครือมันสิเนี่ย นี่มันยังไม่
เดือนไหมคะ
อ่า
เดือนหนึ่งก็กินได้
เออยังไม่รู้นี่ยังไม่ยังนี่ยังไม่แก่นะเนี่ยยังอ่อนๆดูลูกสิโอ้โห มันกี่หวีก็ไม่รู้เนี่ย นี่แหละอินทรีย์วัตถุเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยอย่างงามเลยอย่างงามเลย เออ
สิบสองหวี
เออประมาณสิบสองหวีนะ อ่า อ่า เนี่ยดูสิโน่นน่ะโน่นน่ะ โอ้ดูสิโน่นน่ะโน่นน่ะโอ้โหมันจะกี่ลูกกี่หวีแล้วนั่นน่ะ นะนั่นน่ะอินทรีย์วัตถุเนี่ยทำให้กล้วยงาม อ่า
ถ้าไม่มีอะไรค้ำมันจะโค่นนะเนี่ย
เนี่ย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค้ำทีหลังไม่เป็นไรหรอก อ่า มันก็เจริญงอกงามดีนะต้นกล้วยดูลูกกล้วยนะ
แต่กล้วยน้ำว้าจะกินอร่อยกว่ากล้วยพวกนี้นะ
อ่า อ่า
กล้วยน้ำว้าลูกจะอ้วนป้อม
ใช่ อ่าจะอ้วนป้อมนะ
แต่เครือไม่เยอะ
อ่า
ต้นเตี้ย
ค่อยๆบำรุงไปนะแต่ละจุดเราจะค่อยๆบำรุงกันไปทำกันไป นี่ขนาดทำยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ นะเราทำยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่มันก็เก็บกินได้นะ <laughs> ก็ตามตามเวลาที่มี ต่อไปนี้จะมีเวลาเยอะขึ้นนะ <laughs> เราจะมีเวลาเยอะขึ้นพอเราได้ปราบคนชั่วที่ชั่วที่สุดแล้วนะที่เหลือมันก็จะเบา <laughs> เบาภาระแล้วก็แบ่งเวลามาสร้างไปด้วยแล้วก็แวะไป
ได้
แผ่นดินยังเอาคืนไม่ได้
เป็นชาวดอย
อ่า
แผ่นดินยังคืนไม่ได้
อ่า แต่เราต้องแวะไปปราบนะคนไม่คนไม่ดีไปเป็นระยะระยะนะ ให้เขาหมดฤทธิ์ไป และให้คนดีได้มีฤทธิ์นะก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีไป นะ นะ
ไปคลอโรฟีนน่ะปลอดสารพิษ
อ่าอ่า
ไม่มีสารพิษ
นี่จะเห็นดาวดอยเนี่ยเพียบเลยขึ้นได้เก่งเลยนะ ดาวดอยเนี่ยขึ้นเก่งเลย นะ อืม
ระหว่างต้นกล้วยอ่ะ
อ่า นี่ ระหว่างต้นกล้วยก็จะมีต้นพริกต้น อ่า
ไม้ด้วย
โหระพาเนี่ยในดาวดอยมันเป็นดาวกระจายดอยอย่างนี้ อ่า อ่าอันนั้นนะโหระพาใช่ไหมอ่าโหระพางามอยู่นะ พริกหนุ่มพริกหนุ่มโหระพาพริกหนุ่ม อ่า อ้าวค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆ นี่ขนาดเราไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะเนี่ยอ่าแล้วอันนี้เอามาไว้ขวางทางเงี้ยเหรอ อ่าใครช่วยหยิบไปข้างๆหน่อย อ่าเตรียมปลูกแล้วมั้งเนี่ยอ่ะอยู่นี่หน่อย อ่า <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่รู้จะเดินมาวันนี้อ้าวได้ออกกำลังกายก่อนขึ้นรถไง <laughs> ได้ดูนะบางท่านมายังไม่ได้เดินดูเลยนะเออ อ่าจะได้จะได้อุ่นใจนะโอ้เรามีวิธีการปลูกพืชไร้สารพิษที่เจริญงอกงามดีนะอ่าแล้วปรุงให้ปรับปรุงให้ดูดีก็ได้นะจะให้รกก็ได้จะให้อะไรนะโล่งก็ได้แล้วแต่ความขยันของเราใช่ไหม
กล้วยเตี้ยเคย
อันนี้นี่เป็น permaculture เป็นเป็น ตอนเรามาทำตอนนั้นใหม่ๆเลยเนี่ยใส่กิ่งไม้ใบไม้เยอะมากเลยนะตรงนี้เนี่ยกองกิ่งไม้ใบไม้เต็มเลยในนี้ปลูกพืชมาทั้งพุ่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 งเลยนะ อันนี้พืชพืชจะงามเนี่ยหลายปีแล้วก็ยังได้อยู่ นะอันนี้นี่กองปุ๋ยเลยนะเนี่ยกองปุ๋ยเลยตรงนี้ นะ ปรับหลายรอบ ฮะลองปลูกทุเรียนแล้วเปล่าก็มีพี่น้องเราปลูกอยู่นี่ก็ได้ผลนะแต่ไปปลูกอยู่แต่ว่าไปปลูกอีกจุดหนึ่งนะที่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้แต่ว่าก็ทำทำแบบนี้แหละได้ผล ได้ผลอยู่นะ ได้ผลอยู่ทุเรียนก็ได้ผล ฮะ อืม อืม อ้าวกระท้อนกระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน กระท้อน เนี่ย คนรู้ว่าอะไรเป็นกินได้นี่สบายเลยนะเดินรอบๆนี่ก็อิ่มละสบายเลย สบายใจเลยอ่า เนี่ยคอนโดเราจะย้ายมาตรงนี้แหละเดี๋ยวเต็นท์ที่เอามาจากชมัยจะมาลงตรงนี้ แล้วก็เอาคอนโดของเราชั้นนอนอะมาตรงนี้แล้วก็พี่น้องที่มากันตอน พี่น้องที่มากันตอน
มหกรรม สร้างบ้านแปลงเมือง
มหกรรม มหกรรมสร้างบ้านแปลงเมืองก็จะได้มีที่นอนกันเพราะบางทีสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยอาคารนะคงเต็มหมดนะ เต็มหมดแล้วก็นอนกันแบบชมัยนั่นแหละ พี่น้องที่ได้มานอนชมัยก็สบายๆนะ รู้เลยว่า อ่ามานอนที่ชมัยก็จะรู้เลยว่า หลักการเดียวกันกับชมัยนั่นแหละนะ ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าได้สะดวก นะ
ดาวดอยเต็มเลยดอกเต็มเลย
อ่า ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไปตัวไหนที่มันเสียหายมัน ไม่งามแล้วก็ปรับใหม่ตัวไหนงามแล้วก็เอาส่งเสริมไป ตัวไหนยังไม่สมบูรณ์ก็ปรับแก้ไปนะ ให้สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เอาอย่างน้อยพี่น้องก็จะได้ มีความอุ่นใจว่าเออออกแบบแบบนี้บางท่านเห็นแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านตัวเองได้นะไปประยุกต์ใช้ได้เช่นไปปลูกใส่ตะกร้าปลูกใส่ กระมัง <laughs> ปลูกใส่ถังปลูกใส่กระถางใส่กระสอบใส่ถุงก็แล้วแต่นะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ นะ อ่าเดี๋ยวจะทีนี้จะพาพี่น้องมาดูอีกอ่ามาทางนี้มาทางนี้มาดูอีกสองอันโอเมื่อเช้านี้ประทับใจ นะ ประทับใจ โอ้เสียดายรถมูลนิธินี่มาขวางแต่ไม่เป็นไร นะ อ่ามาทางนี้นะพี่น้องมาดูอันนี้เห็นไหมเห็นไหมมาดูฟักนะ นี่ทะลุไปได้ไหมอ่าทะลุไปนี่ทะลุไปโน้นเราทะลุไปได้ อ่ามาดูฟักนะฟัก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  เห็นไหม ปลูกมันได้ผลอยู่หน้าโคกพอเพียงเนี่ย ฟักก็ได้ผลพริกนี่ขึ้นไปแซมตรงนั้นตรงนี้อ่านี่ก็พริกกันนี่ลูกเบลเลอร์เบล่านี่ ซ่อนอยู่แถวนี้ก็พริกกันเนี่ยพริกกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกพริกกันเนี่ย อ่า <laughs> ซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ <laughs> ฟักก็เจริญงอกงามดีนะ พริกมั่งนะ อันนี้อ่อมแซบบ้างอ่าเนี่ยฟักก็เจริญงอกงามดีหลายลูกนะฟักหลายลูกอะซ่อนๆอยู่นั่นนะ เห็นไหมอ่า งามดีเหมือนกัน นะอ่อมแซบนะ เสด็จพรพร โอ้ยมีแต่ของกินทั้งนั้นนะเนี่ยของกิน <laughs> เดี๋ยวนี้ นะ เนี่ยก็เจริญงอกงามดีนะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูต้นมะเขือมาดูต้นมะเขือมุมนี้กับมุมโน้นนะนะเห็นไหม อ่าต้นมะเขือ อ่าก็เจริญงอกงามดี ลัดไปไหนได้ละเนี่ยเราออกนี่ก็ได้ ฮะออกนี่เหรอ อ่าลัดออกนี่ก่อนนะ <laughs> พี่น้องจะออกมาได้ไปด้วยไหมล่ะ <laughs> อ่าเอาใครออกมาได้ออกมานะ อ้าวเดี๋ยวมาดูมะเขือนะปิดท้ายนี่มาดูต้นมะเขือเนี่ยแม้รถคันนี้ถ้าขยับได้ไม่รู้รถใครรถเรารถใคร อ่า เข็นได้ป่ะรถหลีอ่ะรถใครอ่ะรถหลีอ่ะ แม่จะได้โชว์อันนี้จะได้จะได้เข็นอันนี้สักหน่อย นะ เอาต้องต้องใช้ความสามารถเข้ามาดูอ้าวพี่น้องมาดูอ่าต้นมะเขือดูเอากันแล้วกันไม่เป็นไรรถไม่ขยับนะไม่เป็นไร นี่นี่ดูต้นมะเขือนะ อ่าจะในโคกพอเพียงเนี่ยนะ เนี่ย มะเขือนี่กำลังโอ้โหออกดอกเยอะเลยเป็นลูกเยอะเลยเมื่อเช้านี้มันหายตอนนี้มันหาย เออลูกมันหายเผลอหน่อยเดียวมันหายเลยลูกมันนะ ฮะ
ในแกงเขียว
มันอยู่ในท้องคนดูเหรอโอ้ ลูกมันหาย แกงเขียวหวานนะ นี่โคกพวกพอเพียงเวลาเวลามันลงตัวนะเวลาอินทรีย์วัตถุข้างล่างมันย่อยดีเนี่ยมันจะมันจะพุ่งแบบ โอ้โหแบบเราคาดไม่ถึงเลยสักสองสามเดือนประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้วเนี่ยมันเล็กๆคืบเดียวนะ แล้วเรามาอีกทีเอาเผลอแป๊บเดียวเลยมันพุ่งปื๊ดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเกือบจะท่วมหัวแล้วเนี่ยบางอันท่วมหัวแล้วตอนนั้นท่วมหัวแล้ว นะมันพุ่งเร็วมากเลยเนี่ย นะนี่คือถ้าอินทรีย์วัตถุมันลงตัวนะ เนี่ยถ้าอินทรีย์วัตถุมันย่อยได้ที่เนี่ยกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าเศษอาหารย่อยได้ที่เนี่ยพืชของพี่น้องจะพุ่งปื๊ดเลยนะมันจะพุ่งแบบเฮ้ยทำไมมันโตยิ่งกว่าใส่ปุ๋ยเคมีอีกนะมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วโตอย่างแข็งแรงด้วยนะนี่เป็นการพิสูจน์ว่าโคกพอเพียงเนี่ยได้ผล แต่ถ้าแต่ถ้าระหว่างมันย่อยมันอาจจะยังไม่งามนักก็ไม่เป็นไรระหว่างระหว่างอินทรีย์วัตถุมันยังย่อยได้ไม่ดีแต่มันย่อยได้ดีเมื่อไหร่นะมันพุ่งปื๊ดเลยนะเราจะเจอความมหัศจรรย์นะ อ่า อ้าวอย่างนั้นนะนะโอเคนะ อ้าวไปทีนี้
โอ้ยดอกอัญชันดอกใหญ่
นะ อ้าวให้พี่น้องตัวแทนกล่าวสักคนหนึ่งเดี๋ยวสิไปเดินชมแล้วเป็นไงมั่งใครจะกล่าวบ้างอ่าชายหนึ่งท่านหญิงหนึ่งท่านอ่าเดี๋ยวเราก็ อ้าวอ้าวท่านใดจะกล่าวอะไรหนึ่งนาทีให้กล่าวหนึ่งนาที อ่ามีไหมมีไหมมีไหม เดินชมแล้วเป็นไงมั่งอ่า อ่า อ๋อนั่นนะท่านบอกเจริญหูเจริญตาเอาไม่เป็นไรไม่กล้าพูดไหมกล้าพูดไหม อ่ากล้าพูดอ้าวอ้าวอ้าวเดินชมแล้วเป็นไงมั่งอ้าว
ครับได้เดินชมตั้งแต่วันก่อนวันนี้ก็
ครับ
เห็นของดีๆเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำโคกพอเพียงก็ได้ความรู้ไปเยอะฮะแล้วก็
ครับ
สมุนไพรเยอะเลยครับสมุนไพรเยอะมากไม่ว่า ต่างๆนานาแต่ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อเพราะเพิ่งมารู้จักแค่นี้
ครับ
ก็ขอขอบคุณท่านหมอเขียวมากนะที่ได้ความรู้นะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาของชาวชมัยเราเนี่ยที่ได้มาชมสองครั้งผมมาครั้งที่สองบางคนก็มาครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
อ้าวสาธุสาธุ อ้าวฝ่ายหญิงจะพูดไหมมีไหมฝ่ายหญิงมีไหมหรือไม่มี อ่ามีไหมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร อ้าวฝ่ายชายพูดก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว นะ ก็ คิดว่าเรื่องราวของ นะกสิกรรมไร้สารพิษที่ประหยัดเรียบง่ายนะเรื่องโคกพอเพียง นะเรื่องการทำไร่ทำนานะการปลูกข้าวปลูกถั่วปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแบบประหยัดเรียบง่ายนะใช้วัสดุในพื้นที่เนี่ยถ้าเราเรียนรู้อย่างเข้าใจแล้วเอาไปทำจริงจังเนี่ยเราจะได้อาหารที่ดีนะแล้วมาสู่สุขภาพที่ดี นะไปสู่ อาหารดีสุขภาพดีแล้วก็ไปสู่เศรษฐกิจที่ดีนะชีวิตเราก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันนะก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะพี่น้องนะชมัยมรุเชฐนะพี่น้องคปทสปปสรวมทั้งพี่น้องกองทัพธรรมด้วยนะที่ได้มาสานพลังกันนะก็ขอให้พี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านครับสาธุครับ อ้าวไปพี่น้องขึ้นรถทีนี้ไป
อาจารย์มาศุกร์เก้าโมงเช้าใช่ไหมที่จะมา
อ่าวันศุกร์เก้าโมงเช้านะวันศุกร์เก้าโมงเช้านะ Big Cleaning Day อ่า นี่จบมา
ต้องไม่กวาดอะไรไปแม่อาจารย์
อืม อ่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ทางนี้เหรออ้าวก่อนที่พี่น้องจะกลับนะบอกมีของอ่ามีอ่อมแซบบ้านดาวดอยท่านละหนึ่งกำนะสำหรับท่านที่สนใจรับนะกินใบเอาก้านไปปลูกได้มีประมาณสิบสองกำเอาเลยนะท่านใดสนใจอ้าวไปกำไปใช้ประโยชน์นะเอาไปกินละอย่าลืมเอาก้านไปปลูกนะอ่ามีอยู่ประมาณเท่าที่มีนะท่านใดสนใจเชิญอ่ายินดีครับยินดีครับ อ้าวเชิญเลยนะท่านใด อ้าวสาธุอ้าวอ้าวอ้าวท่านใดสนใจอ้าวอ้าวไปใช้ประโยชน์เอาไปใช้ประโยชน์ นะมีอ่อมแซบดาวดอยนะท่านใดสนใจเอาไปใช้ประโยชน์นะอย่าลืมเอาก้านไปปลูกนะก้านเขาปลูกได้นะใบไปกินได้ ใบเอาไปทานได้นะครับก้านเอาไปปลูกนะ อ่าหรือเอาไปปั่นเป็นผักปั่นได้นะครับ เอาเป็นผักปั่นก็ได้เอาไปทาน แกล้มเอาไปทานเป็นผักก็ได้นะ เป็นผักปั่นได้ไปทานเป็นผักก็ได้
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
อ่าแล้วอยู่หนึ่งอันท่านใดจะรับไหมท่านใดจะใช้ประโยชน์เชิญนะ อ่าไม่รับอ่าโอ้รับไปเกือบหมดแล้วนี่ไงนี่ไงของป้าพอดีเลยเนาะอ้าวมาทันพอดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเรียบร้อยแล้วพอแล้วนะ <laughs> ไปเอ้รถล่ะรถนู่นนะเดินไปนู่นอ่ะไปพี่น้องไปไปขึ้นรถนู่นอ่ะอ่าเดี๋ยวจะไปส่งพี่น้องที่รถ อ่าพี่น้องหยิบข้าวหยิบของได้เลยอ๋อนี่กำลังถ่ายรูปอ้าวอ่าเชิญเชิญเชิญ อ่าเราเดินหลบหน่อย <laughs> อ้าวไป ของแซ่บกับดาวดอยนะเนี่ยยาอายุวัฒนะอ่า ยาบำรุงร่างกาย ถอน พิษถอนเคมีในชีวิต อ่าเป็นตัวถอนพิษในชีวิต ถอนพิษจากมลพิษต่างๆได้ดีนะ อ่า นะไปถึงชมัยถ้าสมมุติว่าเขาขนเต็นท์ขนอะไรยังไม่เสร็จช่วยเขาขนหน่อยนะ <laughs> ถ้าเขาขนเต็นท์ขนคอนโดเราขนชั้นนอนยังไม่เสร็จอ่าก็อาศัยแรงบุญของพี่น้องเรานั่นแหละช่วยขนถ้าเขาขนยังไม่เสร็จนะ อ่าถ้าเขาขนเสร็จแล้วก็แล้วไปนะ ถ้าเขาขนยังไม่เสร็จเราก็ช่วยกันขน นะ อ่ากับชมัยมรุเชฐ ของเรารอบรอบนี้สมบูรณ์แบบมีทั้งปราบทั้งสร้างสมบูรณ์แบบนะ นี่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีทั้งปราบสิ่งเลวร้ายมีทั้งสร้างสิ่งที่ดีงามไว้อาศัย ปราบสิ่งเลวร้ายสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้กินไว้ใช้ไว้อาศัย เนี่ยมีสองอย่างนี้แล้วก็มีมิตรดี นะไปรอด คนเรามีอาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีมิตรดีไปรอดแล้วชีวิตนะ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วนะ ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตแต่ละชีวิตอามีรถมานะพี่น้องอ้าว ระวังรถหน่อยมีรถมา <laughs> อ้าวทยอยทยอยขึ้นทยอยขึ้นรถทยอยขึ้นรถ อืม ถ้ามีอะไรที่เขาขนยังไม่เสร็จก็ช่วยขน <laughs> ให้พี่น้องเราช่วยขน ทางนู้นถ้าขนอะไรยังไม่เสร็จก็ช่วยกันขน อ่าค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป ไม่เป็นไรเอาดูกันดูกันช่วยเหลือกันอ้าว วันมะรืนนะวันศุกร์ใครสะดวกนะ Big Cleaning Day มาเป็นพลังทำความสะอาดส่งคืนพื้นที่ชมัยมรุเชฐให้กับราชการอ่าส่งคืนให้กับราชการ อ่าเอาไว้วันหน้าถ้ามันสมควรเราก็ไปใช้ใหม่ สาธุ ถ้าสมควรจะไปใช้เราค่อยไปใช้ใหม่
ค่ะเห็นอาจารย์ต้อนรับ
ชมัยมรุเชฐ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก่อบ้านกู้เมืองประวัติศาสตร์ก่อบ้านกู้เมือง อ้าวสาธุสาธุ อ่าตอนใดสะดวกค่อยเจอกันวันศุกร์เจอกัน
ค่ะ
อ้าวสาธุสาธุสาธุ อ้าวสาธุ
ก็พี่น้องนะคะ
อ่าตกลงอ้าวสาธุสาธุอ้าวเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอ้าวสาธุสาธุ อ่า ขึ้นมาหรือยังขึ้นมาหรือยังเช็คมาหรือยังอ้าวยังนะยังนะ
ค่ะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่หมด อ่าเอาเอายังยังยังมายังหมดแล้วยังเช็คกันหรือยัง <laughs> อ่าสาธุ มัคคุเทศก์มัคคุเทศก์
ค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องเรานะคะก็ เอ่อหลังจากที่มาตั้งแต่เช้านะคะเราก็มาได้ดูโคกหลุมพอเพียงนะคะตอนนี้ก็ทยอยกันขึ้นรถนะคะและอาจารย์หมอเขียวนะคะก็
เอาขึ้นหมดหรือยังขึ้นหมดหรือยัง
มาส่ง
มาแล้วนะ
พี่น้อง
เอาหมดแล้วโชเฟอร์สตาร์ทรถได้แล้ว โชเฟอร์มายัง ฮะ โชเฟอร์ยังไม่มา โชเฟอร์มายัง โชเฟอร์มายัง อ้าวอ้าว ผู้โดยสารพร้อมแล้ว อ้าวนายไปไหนแล้ว สงสัยรอพี่น้องกลับไปนู่นนะ อ่า
อ่า
อ่าสามสิบเอ็ดนะสามสิบเอ็ดนะ
สามสิบเอ็ดคนนะคะ
อ่าสามสิบเอ็ดคน
เอ่อเอาไปบรรยากาศ อืม
ไหนโอ้นั่งพอดีพอดีเลยนะโอ้โหพอดีเป๊ะเลยเนี่ย นั่งพอดีเป๊ะเลยโอ้อ้าวสาธุสาธุสาธุ อ้าวสาธุเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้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 อ่า อ่าพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม ลงพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพานสุขเย้ อ้าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสาธุสาธุไปละเดินทางโดยสวัสดิภาพสะดวกก็วันศุกร์เจอกันถ้าโดยสะดวกวันศุกร์เก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าเจอกันอ้าวสาธุ
ค่ะ
อ้าวไปแล้วเรา <laughs> อ่ารอแต่อ้าวรอแต่โชเฟอร์โชเฟอร์
ค่ะ อาจารย์หมอเขียวนะคะมาส่งพี่น้องจนถึง
โชเฟอร์กำลังมานะโชเฟอร์กำลังมา
บนรถเลยนะคะก็มีพี่น้องเราจำนวนสามสิบเอ็ดท่านนะคะที่มาจากชมัยมรุเชฐในวันนี้นะคะแล้วก็
อ่าเดี๋ยวรอรอโชเฟอร์อ่าอ่าอ่าโชเฟอร์ไปไหนละ
มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะตั้งแต่เช้านะคะ
กำลังมาเหรอโชเฟอร์เหรอ
อ่าตอนนี้ต้องบอกว่าเสร็จภารกิจแล้วเราก็มาส่งพี่น้องกับชมัยมรุเชฐนะคะก็คือได้อย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้องเรานะคะก็ได้เรียนรู้นะคะมาได้คบคุ้นกับหมู่มิตรดีนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำโคกหลุมพอเพียงนะคะทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะคะสดๆที่สวนป่านาบุญสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะในวันที่
ครับทราบแล้ว อืม อืม
ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเนี่ยค่ะพี่น้องเราเออเขาเรียกว่าพี่น้องเราพร้อมอยู่บนรถนะคะเรารออย่างเดียวนะคะเรือรอ
เขาเขารู้แล้วเดี๋ยวเขาก็มา
โชเฟอร์กำลังจะมานะคะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่ได้เห็นนะคะว่าวิถีชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงนะคะก็จะ สามารถที่จะทำในเรื่องของการเมืองก็คือเรื่องของการสร้างนะคะในส่วนของการเคลื่อนในเรื่องของที่เราจะต้องเคลื่อนออกไปเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะคะเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นงานปราบงามจ้ามนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ พวกเรานะคะเรากำลังสร้างบ้านแปลงเมืองนะคะก็เรียกว่ามาสร้างอาหารนะคะซึ่งถือว่าเป็นความมั่นคง
ไม่ต้องหรอก ถ้านั่นก็อาศัยพี่น้องนี่แหละช่วยขนขึ้น
ของชีวิตนะคะ ก็พี่น้องท่านใดนะคะสนใจที่จะมาแวะเวียนเยี่ยมเราได้นะคะก็แวะมาที่สวนป่านาบุญสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้ทุกวันนะคะเรามีต้องบอกว่ามีอาหารนะคะแวะมาทานอาหารกับเราได้นะคะวันนี้
นั่นก็ อ่าเดี๋ยวสุรสุรเดชจะมานั่นเวทีพวกนี้ เอามาแล้วมาแล้ว โชเฟอร์มาแล้ว อ้าวมันไม่ดังแล้วนั่นน่ะ
ต้องบอกว่าขอลาไปก่อนนะคะพบกันกับกิจกรรมต่อไปนะคะ
มันไม่เห็นไม่รู้จุดปิดมันอยู่ตรงไหนอันนั้นนะ
เจริญธรรมสำนึกดี